ป้าดพี่น้องคือพากันมาหลายแท้ <laughs> จะสิละมันจังอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้หนาหนาวหนาวอยู่มือนึงแล้วก็ฮ้อนไปอีกสี่มือ เลยจังฝน <laughs> จักว่าหนาวแนวใดดูแลสุขภาพพี่น้องคือจังโตข่อยโตกับผมนี่ก็บ่สบายนะครับก็ว่าสิไปหาหมออยู่นะครับเพราะว่า
นี่เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอ้ำชิมิชิมิ แล้วเธอมองฉันทำไมอยากเซิงของใหญ่ชิมิชิมิ
เออเอาว่าไป
ฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงมีมี
เออ
ผู้ชายคนไหนจะเอาเชิญเลยมาเด้าซีฟีซีฟี เอาบัตร
ตำรวจ พี่บ้าคืนห้าน
พี่บ้ายุใส่
ให้ถามจากใจแน่
ไม่ยัง
คืนมัดสอนให้นางข่อยบอกกับพี่กับน้องอยู่นี่
ใจพี่น้องมึง
นี่เด้
เพิ่นนะมึงเป็นพี่น้องแต่หึง
<laughs>
เพ้อเจอว่าไปทั่วทีบทั่วแดน
เอาหมอลำกับคำว่าพี่น้องมันคู่กัน
อ้าวว่าอยู่นี่จะเป็นหมอลำตี
ถูก
ตายข่อยเขาจะว่ามันซุ่มมาหลับจ้างเกี่ยวเข่า
มันคือปานนันติดนี่เว้าไปทั่วไปเทียบ
ค่ะ
คืนมายังเกาะ
อ้าวใส่สิลักษณะนี่กับซีเมนหมอล่ะค่ะขันไปถือหวิงกับซอนทละ
หมอ
ค่ะ
ลักษณะนี่ข่อยหูเลยว่าหมออีหยัง
หมออีหยัง
หมอปัวบ้า
อีบ้าแต่กูกับปัวบ่เศร้าอยู่กูจะไปปัวไผ
เอาติมันขึ้นมาเป็นหมอ
เป็นหมอค่ะ
เอาพอดีข่อยก็บ่สบายเด้อล่ะข่อยเว้ากับพี่กับน้องอยู่ว่าข่อยสิไปหาหมอ
อ๋อเจ้าบ่สบายเป็นยังไงยะนี่
ถูก เป็นกระเทย
เป็นกระเทยมันปัวบ่เศร้าขันแม่นปัวเศร้าอยู่นี่เบิดว่าปีเขาเจ้าเศร้าไปเครื่องนึงเหรอ โดงมันตัวกระเทยว่าปีงบ่หูจักตี
มาศูนย์แท้กระเทยอยู่ใส่ละบ่มาจะคนเต
บ่มาดอกบ่ท่านได้เด้อกูละเขาเจ้าเปิดบัตรฟรีผู้ละจังสิมากระเทยว่าปีกระเทยมาของฟรี
อันพอดีเป็นโชคดีของข่อยอยู่จะเป็นหมอ
เออ
ข่อยบ่สบาย
ตี
รักษาข่อยแน่
โอ้ยบ่ท่านได้หอดเวลาดอกค่ะ
เอาสี่ฮอดเวลาทำได้อีก
โอ้ยแปดนาฬิกาท่องศาสตร์ขึ้นสู่ยอดเสาผู้แล้ว
แปดโมง
เออ
เอาอีกโดนปานใดละบัดนี้จักโมงแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอากระนางถาซะก้อนน่ะตัวเนาะ
ให้นั่งทาซะก่อน
คือจังซ
อีหยัง
ี อันฉันเป็นหมอนี่ฉันเป็นหมอประจำอยู่โรงพยาบาลบ่ได้ค้นไข่บ่ค่อยมีสะเด
เต้
ก็เลยออกเคลื่อนที่นี่แหละเคยได้ยินโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บอ
จังหวัดเคลื่อนที่
เออนี่จังหวัดเพิ่นสิเอาหน่วยงานราชการนี่เนาะออกไปณหมู่บ้านตำบลอำเภอเดไปบริการพี่บริการน้อง
เออ โอ
ฉันคือการนี่ฉันเป็นหมอมาแต่โรงพยาบาลจากขอนแก่นพุ่นน่ะ
้ ปาดก็เลยเป็นหมอเคลื่อนที่
เออ
ปาดคือดีแท้โชคดีครับ
มารักษาพี่รักษาน้อง
เลอ
ปีกายเคลื่อนที่มาว่าปีปทุมเฮานี่
บ่
มาใส่งานกองเง่าว่าปีพอดีพอดี
ปาดคือดีแท้
พอดีเลยเหมือนนั้นเกิดอุบัติเหตุฉันสิเว้าสู่ฟังยายเอ้
เฮ้
ยเป็นตายานคืออย่างนี้
ย เป็นจังไดอ่ะ
พอใหญ่อันนั้นเคงหน้ากองแหม่
เข่งนากอง
เคงไปเคงมาเคงตึงหลายสะบัดนี่หนังกองดีดใส่หน้าเพิ่น
เว้ย
ดังจังไดล่ะยายมาอยู่งอนต้อพี่แหม่
อุ้ย
ว้ายฉันเป็นหมอฉันกะยานฉันกะยานฉันรักษาบ่ทัน
เออ
ฉันก็จับหูพญานันออกแล้วตีนยันดังแล้วกลับขึ้นมาหมองเกาสันดี
เอาเป็นอย่างคือใส่ตีนจังสั้น
อ้าวมันหาเครื่องมือบ่ทัน
เต
เออมันก็เศร้าจัดปัดเท่าเดี๋ยวนี้แหละเนาะ
เอ
อันว่าเท่านั้นได้ยะนี่
เนาะ ยังอ่ะ
คือยะนี่นี่มีคนไข้สิมากก็เลยรักษาบ่ท่านใด
เหรอ
ฉันให้ข้าเจ้านี่ลงบันอ่าลงทะเบียนมาทางเอ่อ Google
Google ยังก็
Google
โอ้ยเขามีแต่ Google Form
นั่นล่ะกูเอาดัดจริตเนี่ยฮะ
โอ้ยน้องมาสวนแท้
เดี๋ยวจากจากน้อยก็ออกมาเดี๋ยวคนไข้ฉันหลายขึ้นสิตายนี่ตัว
เดี๋ยวนี้ให้นางทาสักก่อน
เออนางขาจะเข้า
เอาทากระทาสนเอา
อุปกรณ์เคียงมือกูไปใส่หมดเนาะบัดนี้
อี อีอี อีอี
ผู้ใดสิเขามาอีกบัดนี้
อี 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 อี
มันเอียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาสู่ขู่สู่คงนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สื่อหมวยรีค่ะ อุ้ยเดือกสวยเพียงไงวังนี้จะไปหาหมอกันนะ
เออ
ยัง
มึงสั่งดักแด้ทอดบอก
<laughs> ดักแดดจังไดข่อยเบิ่งดูนี่แม่นรถด่วนคักๆเออ
ตี โอ้เป็นเก๊กบอกค่ะ
เปียงเจ๊กค่ะ
โอ้เป็นเก๊ก
ค่ะ
โอ้เก๊กว่าปีเป็นลักษณะนี่บอกค่ะ
เบิกตองเลยค่ะ
อ่ะโทษต่อค่ะอยู่บ้านขายอย่างนอกค่ะ
อยู่บ้างบอกค่ะ
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ใช่เลี้ยวค่ะ
ป้า ดมึงไปเบิ้งหมอน้ำซุปมึงแน่เด้อ
เปียงยังค่ะ
ว่ามันบูดละบอก
โอ้ คือจังสิ
แล้วเบิ้งเนี่ยมันคือกระดูกหมูต้มบะเปียแท้
โอ้มาท่วงกังคักเทโน
อาซอ
ว่าไงคะ
โอ้ยมาอย่างข้ามือนี่
มาหาหมอค่ะ
ว่าต้องเป็นคนไข่ที่ลงทะเบียนกับฉันไว้แน่นอนเลย
อันใน Google Form
เออใน Google Form อันซื้อหมวยเลขบอกค่ะ
เมียงเร็วค่ะ
ตายแล้วตายแล้วอันท่านโทษต่อใครที่ฉันถามแน่
ว่าจังไหนคะคุณหมอ
คุ้มตาเนี่ยไปถืออย่างมากค่ะคือแหล่เอ็นเอ็นยังสนะ
ไปด่างไฟสั่งเลย
ดังไฟ
เมียงเร็วค่ะ
เอาดังไฟคือสิเหล่
เอาเอาหนาไปถูอันทางสั่งเลย
โอ้อีบ้าเอ้ยเอาหนาไปถูหมอหนึ่งพะนะ อ่ะบันนี้ถามเที่ยวที่สองเนี่ย
อีหยังค่ะคุณหมอ
แควสองเหลี่ยมหนาไปใส่มันคือโกดจังปางจังสัน
คือมันปิดจากสี่ตัวค่ะคุณหมอ
มันเป็นจังไหนค่ะ
ดิฉันนี่ทะเลาะกันกับสามีสั่งเลย
โอ้ยผิดกันกับผัวพนาเถ่า
เออ
บัดนี้ผัวเฮ็ดจังไหนบัดที่นี่
สามีดิฉันทำลายร่างกายดิฉันเลยอาตะเกียกตีแก้วดิฉัน
ตะเกียบตีแคว ตะเกียบตีแควตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ตะเกียบจักรยาน
โอ้
มันออกหน่อยพอตุกูเมจิตีแม่มันออกเบิดปากกูเร็ว
มันก็เป็นตะล่นอยู่หั่นละเอา
เอา
ไปว่าจังไหนเขาจังคอยเอาตะเกียบจักรยานตีบัดที่นี่
ทะเลาะกันด้วยเหตุผลทั่วไปนี่แหละค่ะ
เหตุผลนี่หยัง
เหตุผลหมาหมา
เพียงเขาตัวนั้นนอบใดอันนางถาสกอนเดอร์
ค่ะคุณหมอ
อันอาซอดีเด็กคิ้วที่สอง
ค่ะ
เจ้าเด็กคิ้วแรกเด้อเจ้าเด็กคิ้วแรก
คิวแรก
คิ้วแรก
เอาคิวแรกไป
มึงอย่าลืมคิ้วแรกเด้อ
<laughs> เออ
อันคุณหมอคะ
ฮะ
อุ้ยเกียงหลายเนาะค่ะว่าแม่รักษาตะโค้งรักษาหอกหมูกีกบ่ค่ะ
หมูกี่จังไดคน
เอาโค้งบ่นี่
เออ
โอ้
เดี๋ยวถามแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณหมอเตรียมจัดของแป๊บนึงค่ะรอเวลาให้สัญญาณเดี๋ยวคุณหมอจะแจ้งนะคะ
ค่ะค่ะคุณหมอค่ะ โอเคค่ะคุณหมอ
จ้า มาแต่ไสก่อ
นี่มาแต่ว่าปี
มาแต่ว่าปีติ
อืม
ว่าปีใด
ว่าปีกลุ่มว่าปี
เอาบ้านกูอีสัตว์
เอาสิพ่อแม่
เอาสิเออ
ว่าปีคือกัน
เวลาแปดนาฬิกา
หวกยาวแล้ว
บ่สบาย
ว่าสบาย
อ่ะคลินิกเปิดแล้วค่ะ
เอาคลินิกเปิดแล้วว่าสัน
คลินิกดีนะคะเปิดตรงเวลาด้วย
อ้าวกับตอนนั้นตัวเนาะ
เคยมาปัวอยู่นี่ จะ
คุณภาพดีสุกๆเลย
บ่แปดโมงบ่เปิดเด้
เต
เอออ่ะวันนี้เชิญเชิญคนไข่เชิญคนไข่คิวที่หนึ่งค่ะเชิญคนไข่คิวที่หนึ่ง
มันเป็นคิวเจ้าติ
ฮะ
เชิญคนไข่คิวหนึ่งค่ะ
ฉันคิวที่สองไม่ใช่คิวที่หนึ่ง
คิวที่สอง
เจ้าคิวไหน
คิว คนไข่คิวหนึ่งค่ะ
เอา
โทษเด้อค่ะ
มันเป็นของเจ้าตี
คุณพี่คะโทษ
บอกแล้วก็คิวที่
ไม่ยัง
นะคะ
สอง
เออ เป็นอย่างอีก
คนไข่คิวหนึ่งเขาพบหมอค่ะ
กับคิวที่หนึ่งกับว่าได้เอื้อนข่อยจักน้อยได้เรา
เอาจะได้คิวใด
คิวแรก
โอ้ยอีเป็ดบ่มีกกโพไอ้เนาะ
เอาหมอคือปล่อยเป็น
คิวแรกกับคิวที่หนึ่งนี่คิวเดียวกันปึกปะนี่มึงสร้างกล้ามาเป็นพิธีกรในเพื่อนแท้
ว่าเดี๋ยวนี้คิ้วข่อยเตะ
เออ
เอาขอโทษฉันเอาปัวปัว
กรอกประวัติไป
กอกแล้วเต็มตู้เย็นเต็มแอ่งเต็มเมดทุกอย่างแล้ว กอกไว้แล้วก็ออกมาล่ำนี่
อันกรอกประวัติกรอกประวัติ
กอกประวัติ
เออกรอกละไป
ก็ยังว่ากอกแล้วกอกเต็มขวดเต็มให้สิบขวดเต็มกระต้านี่
อันเดียวฟังฟัง
ขวดละ ฮะ
กรอกประวัตินี่หมายถึงว่าเจ้าเขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดซื้อโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าไอ้ข่อยไป
กอกประวัติ
เออ
ซักประวัติ
เออ
เออกับประวัติจังสันเนาะบ่ท่านได้กอกบ่ท่านได้ซักจักเม็ด
เฮ็ดละไป
บ่
น่ะมันยากน้ำหมออีกแล้วคนไข้บ้านนอกนี่กูว่าอยากมารักษามันจังเมียขันมันมันป่วยกูอยากให้มันกินยาตายปุ่น เดี๋ยวแม่กูสิรักษาให้กูสิตรวจให้ซ้ำซักประวัตินี่มันสิไปยากไอ้หยัง
เออซักซัก
ถามชื่อนามสกุลซะก่อน
เออถามมา
ชื่อหยัง
เนต
เนต
อืม
เขียนจังไหนล่ะบัดนี้
เอาเบิ้งสีสะกดให้ฟัง
สะกดมา
เป็นหมอหาอย่างเรียนมาคือปึกกระดอกกระเดียแท้
อ่ะกูไม่ได้เรียนหนังสือกูเรียนแต่คณิตศาสตร์
เนตนี่สะกดว่าหอหีบสระอีอ่านว่าเนต เอาน้ำสกุลนะหมอ
เนี่ยสะกดไว้จังไดเกาะ
หอหีบสระอี
หอหีบสระอีเนต
เออ
นามสกุลอีหยัง
ปรินทร
ปรินทร
แมน
หลายตัวก็เก้าสะกดมา
ดอเด็กสระอำ
สะกดไว้จังไดเกาะ
ดอเด็กสระอำอ่านว่าปรินทร มันก็ปึกแต่แม่มาเถียเป็นตะปัวเศร้าบ่หือ
เนตรปริน
เอาอ่านมึงดูย่ำสีเอิญนั่นมันจังเอิญถึก
มันสะกดว่ายังสี่อยู่บ่เนตรปรินทร อัน
อ่านตามที่เขียน
คนไข่ให้อ่านอีหลีบอกค่ะ
เอออ่านเลยอ่านออกมาเสียงตรงๆ
ตายกูตาย โอ้ยมืออื่นนี่เขาสิบ่ไล่กูออกจากโรงพยาบาลบ่เนาะ หอหีบสระอีดอเด็กสระอำอุ้ย อ่านเลยบอกค่ะ
อ่านดังๆ
เอ่อเนตรปรินทร์
โอ้ย
โอ้ยตายใจกูสิขาด
พุงหมอ
ไม่หยังคนไข้ ไม่หยัง
ค่ะ
ปะ
เอา
โอ้ย ผู้บ่าวว่าปีมาทวงกูเก็บปวดแท้ จะไหนยังหลังวาจังสี่แม่
อยู่มาจังไหน
ขาหมอมาคือฐานบังไฟลานแต่พะนะ ตายขาอีปอบนี่กับมาผู้ให้แม่มันแถละบัดนี้
มันเกิดแม่นควบเพิ่น
ว่าสักอีแม่มันดอก
เอาซักแล้วล่ะติ
พุ่น แล้วเบิ่งจากของหนาจากปากคอว่าเขาไส้นี่เนาะ ไอ้ไหนมากล้าว่าไอ้มูอยู่หัน
เอาละเอาละเรียนตลกให้คนหัวอย่าหัวเอง
เอารักษาคุณหมอรักษาคุณหมอ
ความเป็นอย่างมามึงความมึงเป็นอย่างมามึงเป็นอย่างมาจังมาหากู
คือว่าจังสี่ดอกคุณหมอ
กูชักจะศูนย์ให้บอกตั้งลางเลยพูดตั้งลางเลยบัดนี้
ศูนย์อยู่ข้างล่างก็จะมาลงอยู่ข้างเทิง
เกียรให้หมอถ้อยให้ได้กู
เอาฟัง
เออ
สิบอกอาการป่วย
เอาเล่ามา
คือมันเป็นจังสี่ข่อยว่าร่างกายข่อยว่าปกติ
เออมันเป็นยังไง
บัดแต่หนาวมานี่ข่อยเข้าห้องน้ำแม่นบ่
เออเออเออ
ข่อยอยากอาบน้ำ
เออ
อ่าโพมานี่ข่อยละเปียก บ่ท่านได้พ่อสำนันนี้
เป็นยังไงอีก
ข่อยละปวดเหี่ยว
เออ
บัดข่อยนั่งลงอยู่จักโคกแม่นบ่
เออ เออเออเออ
ว่าสิเหี่ยวซื่อๆขี่มันผัดออกมาน้ำ
ก็เป็นสั่น
มันว่าท่านได้พ่อสำนันเด้บัดนี้
ตี
เหี่ยวออกมาแล้วมันเป็นน้ำ
แม่มึงบาดนี่
ข่อยละว่ามันผิดปกติจันเด้
โอ้ ยบ่ผิดค่ะบ่ผิดบ่ผิดอาการนี่หมอก็เป็นคือกัน
จริงๆค่ะ
เจ้าก็เป็น
มันจะเกิดขึ้นจากอาชีพเก่าและความเคยชินที่เฮาทำค่ะ
อาชีพเก่า
แมนค่ะหมอก็เป็นเพราะว่าตะกี้หมอก็เป็นกะลีค่ะ
เอา เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
ซอ คือบ่บอกกูเนี่ยว่าหมออันนี้ก็เป็นหมอดูคือกัน
ค่ะ เอาเป็นอย่างค่ะ
อ้าวมึงจื้อกูบ่ได้ตี
ผู้ใด
รูปมึงกับกูตั้งเฮี้ยงกันอยู่หลังตู้เย็นได้อีห่า อีห่าเอ้ยรับแขกรับกันกับจื้อกันบ่ได้ฮะนี่
เอาเดี๋ยวนี้มันก็เป็นกะลีติเฮ้ย
อ้าวบอกอยู่นี่กะลีเก้าพอกันตัวนี้
อ้าวปัดเตอ
เออ
เอา กวางบ่เห็นติค่ะ
มัด ท่วงหน้าท่วงโอ้กองบ่เห็นเขาหยับไปอีก
ยับลงมา เอามี
อาคอนไข่โอ้ย
เอา
แม่มึงเอ้ยเนาะ
ยับเจอ
ยับเอากันอีเป็ด
โอ้
เอาเนี่ย
อ่ะ
เอากูมาอยู่แมงนี่แหละ
แล้วปะเนาะมื้อนี้เนาะกูมาศูนย์แท้ โอ้ยอย่างนี้บ่ยากดอกค่ะเดี๋ยวหมอจะจ่ายยานะ
ไปนั่ง จ่ายยา
โอ้ยบ่ยากยากเม็ดแต่ว่าอาการคนไข้นี่มันจะต้องผ่าตัดเด้
ฮะ
มันจะต้องผ่าตัด รักษากับบ่ยากดอกค่ะอาการอาการหูรูดบ่ดีนี่นะเอายางแดงมัดกันแล้วดอกค่ะ
ผู้รุดมัน มันง่ายปานนันติสู
ดีเอาประสันของห้องผ่าตัดแต่ว่าก้อนของผ่าตัดกินยาสลบนิดนึงนะคะ
ต้องยาสลบเดี๋ยวนี้ต้องผ่าตัด
เมนค่ะ เมน
โอ้ยตายแล้ว
อาการร้ายแรงเลยนะคะนี่ถ้าว่าพานี่คนไข้มีสิทธิ์ผู้ดากสี่ขอนงอนต่อเลยนะคะนี่
โอ้ยสิได้ใช้งานจากเทือบ่ฮีเนี่ย
ไม่บ่ได้ใส่แล้วค่ะ
เอาเฮ็ดจังไรบัดนี้
กินยาสลบนิดนึงเดี๋ยวหมอผ้าของผ่าตัด
กินยาสลบ
แต่ว่ายาสลบหมอนี่บ่เป็นยาเม็ดยาน้ำเด้
บ่แม่นยาเม็ดยาน้ำพร้อม
เป็นยาชนิดใหม่
ยาชนิด
ก่อนคนไข้จะกินคนไข้ต้องรับตาค่ะ
ต้องรับตาเป็นยัง
เมนหมอนับหนึ่งสองสามจังลืมตาอาปากกินนะคะ
เอายวนโรงพยาบาลว่าปีนี้เป็นยังคือบ่ได้กินจังซี่
โอ้ย ชนิดใหม่อันนี้มาจากโรงพยาบาลกรุงเทพ
เหรอ
ค่ะอารับตานะรับตานะ
เอารับตาก็รับเถอะ
อากินยาสลบนะคะ เอาหนึ่ง
เอา
สอง
กูสิรับ
สามมาลืมตา
ว้าย มันบ่แม่นยาสลบที่มันขากันคักๆได้นี่
เอานี่ล่ะมึงกินยาสลบคนไม่ได้ดอกลุงมึงต้องกินยาสลบควาย
โอ้ยกูมามวยเถอะเนาะ
กินบ่กิน
กินก็กิน
เอาไม่ต้องกินดอกเอานี่หมอสีจ้ายาเม็ดไปกินแล้วคอยไปหาหมออยู่โรงพยาบาลนะ
เอาเอาสามเอามาสั่น
เอานี่
ชอมตัวนี้
ยาเม็ดให้กูแน่
<laughs> พี่ยาเม็ด
กูหาบ่ทัน
ยาเม็ด
เออ
เอามันคือยาพาราแท้
เออนั่นแหละยาพาราน่ะกินกินกินค่ายาหมอน้ำบ่แพงดอก
จะบาทเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคสิเนาะ
เออเออเออ
จะบาทละหมอ
สี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
ข้าใส่ข่อยเมื่อกองเลย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงคิดว่ามึงเขาขี้หนีกูแล้วมึงสิได้เมื่อง่ายๆตี
โอ้ยคือว่าจังสั่งเนาะ
อีนี่เดี๋ยวกูมาเคลียร์มึงอย่าเฝ้าเว้า กูไปรักษาอีนี่ก่อน อีเหี้ยมึงเป็นอย่างมา
โอ้ยมาเบาดีปังแล้วอันคุ้งหมออยู่โรงพยาบาลว่าปีเท
มึงอย่าเว้าอะไรเขาสิฉีดยาตายมึงเด้ เป็นอย่างมากค่ะซออาการเป็นยังไงคะ
อากางหรอคะ
ค่ะ
อากางบ่มีหรอกค่ะมีแต่อากง
เอามาหาพอมึงตีอากง
อ้าว อากาง
อาการนี่แม่ตั้งแต่หัวหอดตีนเจ้าสิเป็นยังไงฉันสิวินิจฉัยโรคไห้ซะเด้
โอ้คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอดิฉันจะเล่าสร้างๆให้ฟังนะคะ
เออเออเออเบาให้ฟัง
คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะเมื่อวานดิฉันตื่นเช้ามานะคะคุณหมอปกติดิฉันวิ่งไล่อย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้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 อันนี้เอาเอาเอา เอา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 ตายตายตาย
ปกติตื่นเช้ามานี่ดิฉันสามารถออกกำลังกายกระโหลกตกได้เลยนะคะ
กระโดดตบได้
เดี๋ยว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 
เออเออเออ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาให้กูถามมึงแน่
ค่ะ ว่า
มึงว่าอยากอายเมียมึงติ
เอะ
อีผาก หาถามหาลูกหาเมียเขา
คือมาเป็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอพอตื่นเช้ามานี่วิ่งไม่ไล่กระโหลกตกก็ไม่ไล่เลยค่ะคุณหมอดิฉันกุ้มใจหนักมากเลยนี่โอ้โห้
เออ โอ คือสูมือนี่เจ้าแลนได้
ใช่แล้วค่ะคุณหมอ
ตื่นเช้ามาโดดตบได้
ใช่แล้วค่ะ
ยางอ้อมเวทีอ้อมหันนี่ก็ได้
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าว่างหันนี่เจ้าเฮ็ดบ่ได้โอ้
ค่ะ
เฮ็ดบ่ได้แม่มึงยังพักกูแลนอ้อมหันอยู่อีผี
เอาคุณหมอไปไหนคะ
อยู่
อยู่
นี่
พุ่น
นี่
โอ้
โอ้ยเนาะ
โออาการยังสี่บ่ยากตัวค่ะ
ค่ะคุณหมอ
เพิ่นเอิ้นว่าโรคเอ่อ โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
แม่นเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาไปกินแต่ว่าก่อนหมอจะจ่ายยาให้หมอสำรวจอาการอย่างนี้บัดนี้
โอ้โอเคค่ะ ค่ะคุณหมอ
เอ่อเจ้ามีลูกจักคน
มีลูกสองคนค่ะ
มีลูกสองคนบอกค่ะออกมานี่เตียงตายจักโตคะ
โอ้ติงตายหนึ่งตัวโผกวักหนึ่งตัวค่ะ
อีหาลูกหมาตัวนั้น
เอา
อ่ะบัดนี้ถามต่อไปอีกแน่
ค่ะคุณหมอ
มีผัวทั้งเบิดจักคนค่ะ
มีผัวหนึ่งคนค่ะคุณหมอ
มีผัวผู้หนึ่งอันเดียวนี้ผัวอยู่น้ำกันบ่คะนี่
ค่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอมันเป็นเรื่องเศร้าสุดสุด
โอ้โหบ่เป็นหยังค่ะค่อยๆเล่าให้หมอฟัง
เอา เอาคือหัว
หมอแม่มันมันให้
ให้
เอาบ่ จัก
คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณหมอ
เป็นยังไงคะ
ผัวดิฉันหนีจากดิฉันค่ะ
เออ
ดิฉันทราบค่ะว่าผัวดิฉันนี่ไปทำงานที่โรงพยาบาล
เออ ผัวไปทำงานโรงพยาบาล ไปจักปีละคะนี่
ไปสองสามปีแล้วดิฉันจำไม่ได้แล้วตรงนี้
ตายผัวเจ้านี่ลักษณะเป็นยังไงเพื่อหมอเคยเห็นหมอก็ทำงานโรงพยาบาลคือกันค่ะ
ลักษณะเหลียงของสามีดิฉัน
ทะลุโตน
ค่ะ
ชอบใส่กางเกงลายเสือดาวค่ะคุณหมอ
เอ้า
นี่ช่างไม่รู้จะตามหา
เป็นยังไงอีก
ค่ะ
เป็นยังไงอีก
มีผมผมบางค่ะ
ค่ะ
ผมบางๆคิ้วหนา
มึงอย่าฝ่าเว้าเลี้ยงผัวมึงกลัวเงินก่อน
ๆเอา
โอ้ยขอบคุณเด้อพี่แม่เจ้าสิเว้าบ่มวนเจ้าก็มีน้ำใจกว่าเพิ่นอยู่ ขอบคุณคือไม่พัทลีตลกยืนคืน
โอ้ยมาสิเอกไรเนาะ
ตลกยืนคืน
เอากูไม่เป็นตลก
มามึงมายืนน้ำกู
กูน้ำตีกูแห้งเดาว่าเป็น
เร็วๆเอาเงินเพิ่นมึงอย่าเว้าดูเอาเงินเพิ่นเร็วๆ
เอาเอาโอ้
ขอบคุณค่ะ
ปาด
อาจารย์ดนตรีค่ะขอบคุณแบบไม่พัชรีสามสี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอานางเหลนต่อ
ยี่สิบบาทเอาเท่านี้แหละค่ะ
อาจารย์เสาต้อเสาต้อ
เอาเท่านี้ โอ้พอดีผัวไปทำงานโรงพยาบาล
ใช่ค่ะคุณหมู
อาการไม่เป็นยังไงอีกค่ะลักษณะผัวนี่
ลักษณะผัวนี่ค่ะเป่งพุงโลโลนิดนึง
เออ พุงโลโล
ขอกขอกเตี้ยเตี้ยขอสังสังขาเฮียงเฮียง
เอา
นี่จังไม่รู้จะตามหาที่ไหนเลยค่ะ
ซอข่อยคือมาคุณคุณแท้
ผัวอีนี่มาคือกูเถอะ
เจ้าหันไปเบิ่งคักๆหันขวาไปเบิ่งคัก
ตาย
ใช่หรอคะ
ๆแม่นผัวเจ้าบ่
เท่า
เอา
โอ้ยข่อยหนีจากบ้านมาเท่าเอ้ยข่อยบ่คิดว่าข่อยสิมาพ่อเจ้ายี
กูว่าแล้วกูซื้อบ่ถือแต่เลข
รู้หรือยังว่าลูกเราโตแล้ว
ลูกเขาไงล่ะตีเท่า
ใช่
ใส่ละลูกเขาเป็นผู้จังได
ลูกเราหนีออกจากบ้าน
เออ มันเป็นผู้จังไหนล่ะเท่า
แต่รู้ตัวเนาะ
ลูกของเราใส่สูกสีลำ
ใส่ล่ะ
ได้ยินข่าวว่าไปเปลี่ยนพิธีกรหมอลำแล้ว
มันซื้อหยังเท่า
เนกปริงทอง
ลูกพ่อ
โอ้ยลูกแม่
เจ้าเนี่ย จะมาเป็นลูกชูได้เฮิงอีก
อีสอดอีละพากูเป็นไปทัว
เอา
คอยว่าแม่นผัวเจ้าดอกเจ้าจื้อคนผิด
จื่อโคงพี่อีกเหรอคะ
คอยสิมาเป็นผัวเจ้าได้ใจออกสีออกมาคอยบวชได้สามพรรษาคอยก็เป็นกระเทยโลดเนาะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
มันเป็นกระเทยแต่อยู่ในวัดพุนตี
โอ้แต่เลย
พุ้ยเบิ่งเบิ่ง
ค่ะคุณหมอ
คอยสิจ้ายยาเดี๋ยวนี้คอยว่าจะเป็นประสาทพร้อมพุละ
เอา
เอานี่
ค่ะคุณหมอ
ยาเจ้านี่เอาขนานเดียวกันกับมันเลย
ไหนคะ
เอานี่อีนั่นได้ซ่อนอีนั่นได้สอนมึงได้ซ่อนเนาะ
โอ้ย
ยาหัว
โอ้
ยาคอยนี่สิบอกให้เด้อกินยุปากนี่เจ้าปวดขานี่เนาะเศร้าห
เออ
ค่ะ
อดหัวปับเลยคอยสิบอกให้
โอปาด
ยาดีคัก
ยาลีจริงๆเลย
อือ ค่ายาว่าแพงเลยฉันจะคิดสอดถูกๆเลย
ค่ะคุณหมอ
ว่าขอนข่อยซี
คนกันเอง
เออ
ค่ะ
ว่าขันข่อยซีปัญหา
อือ
ถือกว่าอยู่ดอก
ค่ะที่ช่างเท่าไหร่กัน
อ่ะของซอหกพันสี่ค่ะ
นั่น
โอ้ เปะนิ้วได้ไหมไหมคะนี่
ฮะ
เปะนิ้วไว้ได้ไหม
แปะอีกแล้ว
ค่ะ
อีภาคนั่นกับแปะกู
อ้าวใช้สิกแม่ลูก
อีนี่กับสิแปะกูอีก
ใช่ค่ะ
แม่ลูกหารสอง
ค่ะ
ถูกตายโลดสู
เอา
เอา
อันขึ้นสี่ได้ค่ะคนไข่
ค่ะ
บัดที่นี่อันหมอหมอจะต้องไปต่อนะคะเพราะว่าหมอเป็นเวรจรนะคะ
อ๋อเป่งเวงสังจองเห
ค่ะ
เว้นสัญจรเว้นสัญจรเต
รอ อือ
บอกค่ะ
นี่ยัง
จรจัดค่ะ
เอา
อย่าลืมไปจ่ายค่ายาโรงพยาบาลนะคะ
หมอจรจัด
โอ้
หมอจรจัดเอา แม่นยาอีหยังหล่ะมาเบิ่งคักๆกูน่ะ
เอานี่หมักซองนี่นะ
โทรศัพท์กูติเอาโทรศัพท์กูก็ได้
เสียงโทรศัพท์มาห่างแต่
เอารับสายแล้ว
ค่ะ
ฮัลโหล โอมาล่ำมาล่ำรับเชิญ อยู่โตเกียวว่าปีอิหยังก็ เบิ่งข่าวไปว่าจันซ้อ
ข่าวอะไรคะ
ข่าวอีหยัง หมอเถื่อน
ฮะ
นี่ มันเป็นลักษณะจังได ใส่ส่งไล่เสือ
เอา
เอามาคือเมียมึงแท้
บ่มีหยังเมีย
ผัวติ
อิเอา
อิหยังอีก กินยาปัวบ้า
เออ
หารักษาคน
ยาอะไรถามหน่อย
มาคือขุนคุณแต่นอ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เอา เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองเท่านี้ละ
สัว สัว สัวสัว
ไม่หนัง
ตำรวจเรียนอะไรกู
เอา
ซ้อ
ค่ะ
กลัวแมนคักๆไปเข้าไปหาผัวบ้าต่อ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยหามึงเอ้ย
เสียงปรบมือสวดให้กับคณะตลกกันละกันครับพี่น้องนะครับคืนนี้มาสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อแม่พี่น้องชาววาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับในรอบนี้ครับเป็นการเสียเวลานะครับนำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบกับลำซิ่งสาวประจำค่ายโตเกียวลำซิ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครูจูนี่